เชฟนะครับ ผมก็ว่ามันเป็นรถยนต์อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่มีสมรรถนะค่อนข้างจะดี แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมือสองเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตอนนี้มันค่อนข้างจะถูกเลย แล้วก็สมรรถนะของมันก็ดีด้วยนะครับ และทีนี้นะครับคือบางคนก็อยากจะ ออกเชฟนะครับ แต่ทีนี้จะกลัวเรื่องว่าเฮ้ยถ้าเกิดออกมาแล้วถ้ามันพังเนี่ยอะไรจะหาซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็บอกเพื่อนๆไปเลยว่าสำหรับเชฟเนี่ยอะไรเนี่ยคือถึงแม้ว่าศูนย์เขาจะหยุดบริการไปครับ แต่ว่าอะไรเนี่ยมันก็ยังมีตามปกตินะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยจะพามาดูนะครับสำหรับอะไหล่เชฟนะครับ วันนี้จะเป็นเชฟ Trailblazer ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างครับเผื่อใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วกังวลว่าเฮ้ยอะไหล่เชฟจะมีไหมอะไรครับ ก็คือเพื่อนๆจะไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตรงไหนที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถครับทักเข้ามาถามได้ว่าเฮ้ยพี่แบบนี้แบบนี้มีไหมนะครับ เราก็จะหาข้อมูลให้เพื่อนๆได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าอะไหล่เชฟ Trailblazer วันนี้มันมีอะไรเข้ามาบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม
นี่นะครับก็คืออะไหล่ที่เข้ามานะครับ ก็คือจะมีนะครับ พวกซีลล้อนะครับ ก็คือซีลล้อ ตัวนอกนะครับ ตัวในนะครับ แล้วก็ปลอกอัดเพลาข้างนะครับ แล้วก็ ลูกหมากแหลกหรือไม้ตีกองนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนครับ อันนี้คือซีลล้อนะครับซีลล้อหลังนอกนะครับ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ ยี่ห้อก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ เกิดเป็นแท้ก็อย่างนี้เลยครับผมนะฮะ MG นะครับซีลล้อก็จะมีนอกในนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับอะไหล่เชฟหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ก็แวบมาครับมาถามเราก่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นไฟนะครับที่อยู่ตรงช่วงท้ายนะครับ อยู่ช่วงตรงกระบะของเขานะครับสำหรับเชฟ Trailblazer นะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยววนไปอีกรอบนึงครับ ตรงนี้ก็คือลูกหมากแหลกหรือไม้ตีกองนะครับ อาจจะบอกเพื่อนว่าราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรเหมือนที่เราคิดกันไปนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ก็คือแกนพวงมาลัยนะครับ เวลามีปัญหาเรื่องเสียงดังครับ บางทีเชฟเนี่ยอาจจะเกิดจากตรงนี้ได้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่กลัวว่าเฮ้ยออกมาแล้วกลัวว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนไม่มีสามารถทักเข้ามาถามกันก่อนได้ครับ เราก็จะ ดูแลแล้วก็บริการให้เพื่อนๆอย่างดีนะครับ สอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับพวกเรานะครับ ชาวเชฟทุกๆ รุ่นทุก ๆ ปีนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้กันก่อนว่าเอ้ยมีไหมแบบไหนยังไงนะครับ เราก็จะช่วยหาข้อมูลให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ เท่านี้นะครับผมอะไหล่เชฟทุกตัวนะครับ ถามได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ